สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวผมแนะนำตัวนิดนึงเดี๋ยวอาจจะยังไม่รู้จักกันนะครับผมดร.ณัฐพงศ์
ค่ะ ค่ะ
ประภาการนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับมาเป็นที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะฮะวันนี้เดี๋ยวอยากจะให้แนะนำตัวผ่านกล้องนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอีกครั้งนะคะแก้มค่ะกนกวรรณอรุณาโชคค่ะเป็น เจ้าของบริษัทอรุณวัฒนาโชคจำกัดนะคะของบริษัทของแก้มเนี่ยก็จะเป็นผลิตตัวเส้นสายไหมนะคะแล้วก็ตัวแป้งเป็ดปักกิ่งแต่สินค้าหลักของเราจะเป็นตัวเส้นสายไหมค่ะ
อยากจะให้เล่าถึงประวัติที่มาของบริษัท
ค่ะประวัติของบริษัทแก้มคือคุณพ่อจะเป็น ระบบกงสีสมัยโบราณนะคะก็คือคุณพ่อทำตั้งแต่อายุ23แล้วก็มาพบรักคุณแม่ <laughs> อันนี้ย้อนไปนานนิดนึงแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ทำมาจนแก้มเกิดขึ้นมาแล้วก็เมื่อก่อนบ้านจะอยู่กรุงเทพ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีแล้วก็เริ่มจดเป็นบริษัทแก้มเป็นทายาทธุรกิจเจน2ค่ะจดมาปี2561ค่ะตอนนี้เป็นบริษัท
แล้วทำไมถึงได้ เริ่มต้นจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสายไหม
ก็คืออย่างที่บอกคุณพ่อเป็นคนทำมาก่อนนะคะเราก็มีพื้นฐานของตลาดส่งแล้วพอธุรกิจมันโตขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่ม จับตลาดปลีกอยู่อะค่ะ
แสดงว่าธุรกิจเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเริ่มทำ สายไหมมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนเอางี้ดีกว่าขออยากมีความรู้เลยขอสมัยก่อนเนี่ยสายไหมเนี่ยเกิดแบบไหน เกิดขึ้นมายังไงพอจะทราบคร่าวๆที่ได้เริ่ม
สายไหม ของที่คุณพ่อเขาไปเรียนรู้มาใช่ก็คือจะเป็นสูตรต่างจากที่คนทั่วไปทราบก็คือของเราจะไม่เหมือนที่อยุธยานะคะจะเป็นสูตรแนวคนจีนนิดนึงวิธีการเทคนิคก็จะต่างกันนิดนึงอะค่ะก็คือแต่รสชาติก็คือจะต่างกันตรงที่ว่าของแก้มเนี่ยจะเป็นแตกลายมาเป็นมีรสผลไม้ด้วยก็มีรสส้มรสองุ่นบลูเบอร์รี่กล้วยหอมช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ แล้วปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยเรา ได้มีปัญหาหรืออยากจะพัฒนาหรืออะไรเกี่ยวกับ
ปัจจุบันตอนนี้เราเริ่มตลาดค้าปลีกมากขึ้นแต่เรายังไม่ได้มีแพคเกจจิ้งที่จะรองรับสินค้าของเราค่ะเพราะว่าสินค้าเราส่วนใหญ่เป็นค้าส่งลูกค้าก็จะไม่รู้ว่ามาจากร้านของเราคนที่จะรู้จักเราก็จะมีแค่ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเป็นโลโลเบ้าใหญ่ๆเลยหลายๆโลอย่างเงี้ยค่ะแต่ลูกค้าปลีกที่แบบเป็นคนทานเนี่ยก็จะไม่รู้จักเราเลยค่ะ
แล้วอยากจะให้ทางเราเนี่ยช่วยเหลือหรือว่าพัฒนาในส่วนไหนให้ช่วย
ตอนนี้เราอยากได้ตัวแพคเกจจิ้งค่ะเพื่อที่จะส่งไปถึงลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคโดยตรงค่ะ
แสดงว่าก็อยากจะได้เป็นตัว new product ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
new product เพื่อที่เราจะได้ขยายกลุ่มลูกค้า
ใช่ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าถ้าเรายังอยู่ที่ตลาดส่งมันจะขยายตลาดได้ไม่เท่ากับตลาดปลีกเราก็จะเริ่มจับตลาดค้าปลีกเพื่อที่จะขยายตลาดให้ลูกค้าเป็นที่รู้จักแล้วก็สร้างแบรนด์มากขึ้น
จากปัญหาที่พบ ทางโครงการจึงขอเสนอแนวทางการพัฒนา และนำเทคโนโลยีชั้นสูงสำหรับเกษตรแปรรูป ที่เหมาะสมสำหรับผู้ประกอบการ นั่นคือ เทคโนโลยีบันทึกข้อมูลการผลิตสายไหมแบบกระป๋องด้วยระบบ IoT นำมาใช้ในขั้นตอนการบรรจุ ประกอบไปด้วย หัวอัดปิดฝากระป๋อง ชุดควบคุมและบันทึกข้อมูลด้วยระบบ IoT หลักการทำงาน ระบบควบคุมสามารถนับจำนวนกระป๋องที่ผลิตได้ วัดปริมาณการใช้ไฟฟ้า มีจอแสดงผล เชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi เพื่อนำข้อมูลไปแสดงยังโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน ซึ่งทางโครงการหวังว่า เทคโนโลยีที่นำเสนอให้ผู้ประกอบการนำไปประยุกต์ใช้งานนั้น จะสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของผู้ประกอบการได้เป็นอย่างดี
ค่ะอยากขอบคุณ กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยนะคะที่ช่วยทำแพคเกจจิ้งให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ